เดี๋ยวเรามาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ เขากำหนดให้เมตริก A มานะคะแล้วก็บอกว่า B เนี่ยเป็นเมตริกนะที่เกิดจากเอา สอง คูณด้วย A inverse นะคะ แล้วข้อใดต่อไปนี้เป็นค่าของ det ของ สาม adjoint B นะคะ เราเอามาเขียนก่อน โจทย์อยากให้หา det ของ สาม adjoint B นะคะ สาม adjoint B เราสามารถดึง สาม ออกมาข้างหน้าได้ จะเป็น สาม ยกกำลังด้วยมิตินะคะ เราก็คูณด้วย det ของ adjoint B ทีนี้เราก็มาดูก่อนว่ามิติคือเท่าไหร่นะคะ มิติของเมตริก B นะ ตอนนี้เนี่ยเรามีเมตริก A นะคะ มิติของมันก็คือสองคูณสอง แล้ว B นะคะ เกิดจาก สอง คูณด้วย A inverse แปลว่าเมตริก B นะคะ ก็มีมิติเป็นสองคูณสองเช่นกันค่ะ ทีนี้เราก็เอามาแทนค่าได้เป็น สาม ยกกำลังสองนะคะ ส่วน det ของ adjoint B เราสามารถเขียนเป็น det B ยกกำลังด้วยมิติลบหนึ่ง มิติลบหนึ่งนะคะ อันนี้ สาม ยกกำลังสองก็ได้เก้า ก็คูณด้วย det B แปลว่าถ้าเราหา det B ได้เอามาแทนค่าก็จะได้คำตอบนะคะ เราก็มาดูข้อมูลที่โจทย์ให้มา เขากำหนดเมตริก A มาให้ ถ้าเราอยากจะหา det A เราก็จะหาได้ เพราะว่าเขาให้เมตริกมานะคะ คูณลงได้หนึ่ง คูณขึ้นได้ลบสอง det คือคูณลงลบด้วยคูณขึ้นนะคะ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น สาม นะคะ ทีนี้โจทย์ให้มาอีกว่า B ก็คือ สอง คูณด้วย A inverse แปลว่า det ของ B นะคะ ก็คือ det ของ สอง คูณด้วย A inverse นะคะ ตอนนี้ สอง ดึงมาข้างหน้าได้ก็เป็น สอง ยกกำลังด้วยมิติก็คือ สอง นั่นเองนะคะ คูณด้วย det A inverse ค่ะ ก็เลยได้เป็น สี่ คูณด้วย หนึ่ง ส่วน det A นะคะ det A inverse ก็เท่ากับ หนึ่ง ส่วน det A นะคะ ก็กลายเป็น สี่ ส่วน สาม ก็เอา สาม ตัวนี้ไปแทนค่านะคะ จากนั้นเนี่ยทำให้เรารู้ละ ตอนนี้ det B คือเศษสี่ส่วนสามนะคะ เราก็เอา det B ตัวนี้ไปแทนค่าตรงนี้ได้เลยค่ะ เก้า คูณเศษสี่ส่วนสามนะคะ ก็เลยตอบ สิบสอง ค่ะ ตอบข้อสามนะคะ